มากินอาหารตามสั่งครับมื้อนี้ผัดคะน้าหมูกรอบครับร้านกิมโม่ครับ ข้างมูลนิธิครับ ปอเต็กตึงครับ นี่ครับมูลนิธิปอเต็กตึงอยู่ทางหน้านะครับ นี่ครับ รอสี่แยกไฟแดงอำเภอยางตลาดครับ นี่ครับทางไปโพนทองทางไปอำนาจเจริญครับ ครับทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นนี้ก็สี่แยกไฟแดงเนี่ยอำเภอยางตลาดเลยครับ ใกล้ๆปั๊มแก๊สครับ ท่านผู้ชมครับ <laughs> ครับ แต่ผู้ใดผ่านมาก็ลองแวะมาซื้อกินบ้างครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งช่อง YouTube ผม <laughs> สั่งผัดคะน้าหมูกรอบครับ ราคามีตามป้ายครับ นี่ครับเมนูอาหารครับ ราคาตามป้ายครับ
40 บาท 40 บาทให้ตอนหาซื้อ
ครับ <laughs> ครับ
40 บาท
เปิดมาด่วนไปครับ พี่
ปีกว่าแล้วจ้ะ
อ๋ออยากบอกท่านผู้ชมฟังนะ <laughs> ก็สิเพิ่นสิท่าเพิ่นเห็นท่าเพิ่นแวะมากิน
ปีกว่าแล้วจ้า
ครับ
แถมน้ำซุปพร้อม
ครับผม
เป็นไรจ้ะ
ครับตั้งโต๊ะเลย แล้วบรรยากาศครับ บรรยากาศหน้าร้านมันครับ บรรยากาศหน้าร้านบ้านเพิ่นเป็นเพียงตึกเนี่ยครับ บ้านเพิ่นตะกี้บ่งามปานนี้เพิ่นสร้างใหม่งามขึ้นกว่าเก่าครับบ้านเพิ่น นี่ครับ ผัดคะน้าหมูกรอบครับผม โอ้ร้านนี้พิเศษคักขนาดครับ แบบว่า เพิ่นขาย40ซ้ำ50 บาทเด้อครับได้หลาย <laughs> เพียงแม่ค้าเพิ่นบอกเลย ผมอีหลีครับ ลองกินเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ครับอันนี้เป็นน้ำซุปครับผม ใช่ได้ครับ แซ่บอยู่ ร้านอาหารตามสั่งก็ เริ่มเปิดร้านขึ้นแล้วครับ ในอำเภอยางตลาดเนี่ย ร้านขายปิ้งไก่ตำบักหุ่งก็ <coughs> เราเสียไฟแดงก็จะเริ่มขยับขยายออกไปแล้วครับ ขยายออกไปทางบ้านโนนยูง อยู่ในพื้นที่อำเภอยางตลาดละ ต้องว่าเคยเปิดอยู่รอเสียไฟแดงก็จะเริ่มเคลื่อนย้ายร้านไปตั้งไว้หม่องอื่นก็มีครับ เริ่มขยายไปตั้งไว้ทางอื่นแล้ว น่าจะหม่องเก่า เปิดอยู่หม่องใหม่นะครับ ผมสังเกตมาหลายร้านนะครับ ก็ซื้อร้านนะครับ ก็จะแปลกๆขึ้นมาครับ แต่กี้ผมผ่านมาแถวนี้บ้านเพิ่นบ่ทันได้งามปานนี้ แต่เพิ่นพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นแล้วก็ งามขึ้นแล้วก็ มันสร้างบ้านเป็นบ้านปูนสองชั้นเลย จางจักหน่อยครับก็เลยปรุงน้ำปลาใส่ มันใส่แล้วบ่คน จางคือเก่า มันต้องคนพร้อมครับ บางคนใส่น้ำปลาไป บ่คนครับว่าจาง ใส่อีกครับ จางก็ต้องใส่จนข้นอีก บางคนก็จะบอกว่านายอันนี้ใส่น้ำปลาหลายเด้อสิว่า <laughs> ใส่ไปมันหันบ่ได้คนเลยจางแต่ว่า มันจางๆก็ใส่อีกครับ กินข้าวเช้าครับ ตื่นแต่เช้ามาเที่ยสิอยากข้าว <coughs> ไปลุกไปล้างหน้าแปรงฟัน7 โมงกว่าครับ7 โมงเช้ากว่า ล้างหน้าแปรงฟันแม่ท่านได้อยากข้าวครับ ก็เลยสิมากินข้าวช่วง8 โมงกว่า9 โมงกว่า รอให้อยากซะก่อนจั่งสิมากินครับ <laughs> ว่านี่ก็ฝนตกช่วงค่ำๆ6 โมงแลงกว่าครับ มาจากขอนแก่นเมื่อวานเนี่ยขี่มอไซค์มา ไปเล่นขอนแก่นครับ ว่าจะไปหาเบิ่งของล่ะเบิ่ง สัตว์เลี้ยง เขาเจ้าขายสัตว์เลี้ยง บัดนี้ร้านเขาย้ายไปแล้วบัดนี้ แต่ว่าคนขอนแก่นมาเปิดบ่แม่นคนจังหวัดเลยมาเปิด ก็เลยบ่เห็นร้านเขาครับ เขาเจ้าย้ายไป บ้านเกิดเขาเจ้าย้ายไปจังหวัดเลยครับ เขาเจ้ามาเปิดขาย สัตว์เลี้ยงอยู่ขอนแก่น ตะกี้ผมซื้ออีกัวน่าก็ซื้ออยู่นั่นล่ะ มาเลี้ยง อีกัวน่าตัวสีฟ้าๆ บัดนี้ซื้อมาแล้วครับ มันบ่ค่อยคุ้นปานใดบัดนี้ ย่างจับมันจับบ่ได้มันมีแต่แล่นหนีผม ครับส่วนมากผมก็เลยไปเปลี่ยนเงินคืน ซื้อมา 4,000 4,200 ซื้อมา 4,200 4,300 นี่ เอาขายคืนเพิ่นรับซื้อได้แค่ 3,000 กว่าบาทครับรับซื้อได้แค่ 3,700 3,700 หรือ 3,500 จำบ่ได้ ซื้อมานำเพิ่น 4,000 กว่าบาท อีกัวน่าครับสัตว์เลี้ยงกัน เลี้ยงขี้กำปอมนะครับตัวสีฟ้าๆตะกี้นะ ที่ผมเคยถ่ายเบิ่งตะกี้นะ ครับหมดแล้วครับขอบคุณที่รับชมนะครับ